นั่นนะ
ขึ้นรถของขึ้นรถ
คนใต้มันก็มาเข้าที่ช่องของเราให้คน
นี่ของผมเนี่ยอยู่นู่นครับ
ผมยอมสีน้ำตาล
สวัสดีครับ
แสดงว่าผมอยู่ในน้ำใช่ไหม
รอครับรอคุณนะคุณใดที่ว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับที่ วันนี้ก็ อยู่ที่บ้านน้องสามโกนะครับผม อ่าทำบ้านสร้างมาให้กับเด็กๆทั้งสามนะครับผมนะ นี่เรามีการเทพื้นไอ้สิเทพื้นกี่โมงเนี่ยเก้าเก้าโมง เก้าโมงเราปูนจะมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่คุณไม่ใช่สาม
เก้า
เก้า
ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะขอใครสองคู่เองแม่กันนะ นอน
เข้าสู่ช่องกับตันครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
ก็เข้าสู่
ก็ล่าสุดก็เย็นเย็นอ่ะ
ทีแรก
นี่ลูกลูกนี่เอาลูกเนี่ย มาเอาลูกเนี่ย ลูกอยู่ไหน ยอด
ไม่ใช่ไอ้ตาไอ้ตา
ได้แหละ
ที่ รอแล้วที่มีสิ่งที่ลูก
เดี๋ยวผมเรื่องอะไรก็ผมทำสัญลักษณ์แล้ว
ของบาทเลย
เราต้องไปเตรียมอะไรอย่างนั้น
แล้วก็ยังอะไรอีก
เมื่อเช้าฝนตกหนักตอนนี้แดดออก
เหรอ สุดปฏิหารย์แล้วครับตอนนี้
ไม่
ประตูนะครับ
ครับผมอันที่ไหนนะครับ ที่บางบ้านไปบอกผมกำลังออกออกมาจากบ้านผมมีอะไรจะนอนผมเป็นห้องที่หลัง
สองนาทีสองนาที
อัน อ่ะลองถามมันชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ครับว่าบ้าน
สามพี่น้อง
สามพี่น้องอยู่ไหนนะ
ที่เขามาช่วยทำให้
เพียงแพ็ครอยนะชื่อเพิ่นนะ ที่ยูทูบเขามาทำบ้านให้นะลองถามเขาเพิ่นครับ
วัฒนธรรมวัฒนธรรม
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายอยู่นั่นก็ได้เดี๋ยวผมขี่รถไปครับเอาสนะผมกำลังออกจากบ้านผมที่
เราจะเลย
โอเคโอเคครับ ครับครับ
หลังรถพิมพ์ผมเลยครับท่าน
ไปไป
มาบอกไปไม่ถูก
อะไรนะ
ไม่เลย
ไปไม่ได้ อ่ารอบก่อนที่เขาเราสั่งมันเป็นบ้านยายนางแต่รอบนี้
ที่เราที่
อ๋อคนละเจ้า
คนละเจ้ากัน
เขาก็เลยไม่ได้ดัก
ว่าเห็นรอบก่อนที่เราสั่งไป
กุญแจอะไรเจ้าขึ้นไหน
ทุกคนแบบชอบปูนซีแพคของ ร้านหลุยเนาะ เราก็เลยเอาเอาอุดหนุนร้านหลุยไปเลย
นี่เมียสีแดงอยู่เหรอ
ใช่วิธีเล็ก
น้ำ
เราจะเป็นการ
เดี๋ยวมามาทำให้ติด กินที่ไปแล้ว
เช้าฝนจะตก วันนี้แดดออกเลย